就直播。
นี่เราถึงจริงๆแล้วนะ ตลาดอะไรเนี่ยเซินหยางเสี่ยวอะไร เสี่ยวเคออะไร
小河鸭搞，
อันนี้นะคะ
小河鸭。
มีขนุนด้วย ตลาดเช้าของจีนที่นี่นะคะ
看没人多。
โอ้ย อันนี้สดๆเลยอ่ะห่าวชิงเซียนอ่ะ อยากกินอ่ะ
多少钱？
เก้าจุดเก้า หยวนนะคะ ก็ประมาณ
高高原。
สี่สิบห้า บาท ครึ่งกิโล สี่สิบห้า บาท โลนึงก็ เก้าสิบ บาท อุ้ย มันก็ราคาดีอยู่นะ
六九
นี่ อยากกินอันเนี้ย我我我我想尝冻梨อ่ะ
看到东里，回家回家就买。
อันนี้คือขายของเยอะมากเลย ทำไมถังหูลู่เจอกระเตี้ยนเดินตัวจังเลยอ่ะ เฮ้ย แปดหยวนอ่ะ วันบอกก็อยาก วันก่อนเราซื้อสตรอเบอรี่สิบห้าหยวนนะ
嗯。
ที่นี่ก็คือหั่นครึ่งราคาไปเลยแปดหยวน เฮ้ยนั่นเป็น小吃不错อุ้ยมีอันนี้ด้วย这个叫什么呢？
哦，蓝莓。
บลูเบอร์รี่เหรอ เฮ้ยบลูเบอร์รี่ที่นี่ลูกใหญ่มากเลยอะ
疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给解锁？思念已不计后果，我只能暗中摸索。别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you。
ปลาปลาหมึกที่นี่เขาจะแบบแข็งไปเลยเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวเฮ้ยโยยูเห่าต้านะ นี่ไง你说就话是这个是
嗯，太
这个鱼不是沙巴ไหมปลาซาบะ
拿袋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 。